ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานกระบี่ และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากโรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทรกษัตริยาธิราช ณ สถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องรับรองกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพอากาศเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครรวมจำนวน หกสิบเอ็ด นาย ประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชจำนวน ห้าสิบสอง นายและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศจำนวน เก้า นาย สำหรับโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเป็นสถาบันการศึกษาสำหรับผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักของกองทัพอากาศแบ่งการเรียนออกเป็นสาขาวิชาได้แก่สาขาวิชาวิศวกรรมอากาศยานวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมไฟฟ้าวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมอุตสาหการสาขาวิชาคอมพิวเตอร์และสาขาวิชาวัสดุศาสตร์ทางการทหารและอากาศยาน ซึ่งนอกจากนักเรียนในเรืออากาศจะได้รับการศึกษาทางภาควิชาการอย่างเข้มข้นแล้วยังได้รับการฝึกทางทหารรวมถึงระเบียบวินัยต่างๆอย่างครบถ้วนเพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะไปเป็นผู้บังคับบัญชาของกองทัพอากาศและรับใช้ประเทศชาติต่อไปในอนาคต ในการนี้พระราชทานพระราโชวาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้า มาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากโรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับทุกๆคน ที่ได้รับ ความสำเร็จ ในการศึกษา และได้รับเกียรติเป็นนายทหารของกองทัพไทย ท่านทั้งหลายได้ผ่านการศึกษา และฝึกฝนตามหลักสูตร มาอย่างสมบูรณ์ ถือได้ว่า มีความรู้ความสามารถเหมาะสม พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ของนายทหารได้ แต่อย่างไรก็ดีท่านทั้งหลายควรจะถือว่า ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ขณะนี้ เป็นเพียงพื้นฐานเบื้องต้น ยังจำเป็นต้องศึกษา และปฏิบัติฝึกฝนต่อไป อีกมาก เพื่อให้เกิดความชัดเจนรอบรู้ยิ่งยิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นนายทหารแล้ว แต่ละคน ต้องเอาใจใส่ ปฏิบัติให้ครบถ้วนและเข้มแข็ง พร้อมกับพยายามศึกษา และฝึกฝน จากงานที่ปฏิบัติทุกขั้นตอน ให้เกิดความรู้ความชำนาญ และได้ประสบการณ์เพิ่มพูนขึ้น ความรู้ความสามารถ และความชำนาญ ในงานที่ปฏิบัตินี้ จะอำนวยผล ให้แต่ละคนสามารถปฏิบัติภาระ หน้าที่ได้สำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้ทุกคนได้ตั้งใจ ให้มั่นคงแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติการทุกอย่างโดยมุ่งผลสำเร็จ คือความมั่นคง เป็นอิสระของประเทศชาติ และความอยู่เย็นเป็นสุข ของประชาชนเป็นเป้าหมายสูงสุด ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้นายทหารใหม่ทุกนายและทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้ มีความสุขความเจริญสวัสดีโดยทั่วกัน
หลังจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางนวลพันธ์ล่ำซำ กรรมการผู้จัดการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกรมธรรม์ประกันภัย ประเภท พี เอ เพื่อคุ้มครองอุบัติเหตุกลุ่ม และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เข็มกลัดมงคล จำนวน สองล้านชิ้น เพื่อพระราชทานแก่ประชาชน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิชัย ศรีวัฒนประภา ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power และคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเสื้อ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ จำนวน ห้าแสน ตัว และสายข้อมือ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ บอกรักพ่อให้ก้องโลก จำนวน หนึ่งล้านเส้น เพื่อพระราชทานแก่ประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจักรยาน Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ จำนวน หนึ่งหมื่น คัน เพื่อพระราชทานแก่ประชาชนผู้ยากไร้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ ไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย คณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ ไปยังโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โอกาสนี้ทรงสักการะพระรูปเหมือน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการก่อสร้าง ตึกร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในโอกาสเจริญพระชนษา หนึ่งร้อย ปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลักษณะเป็นอาคารสูง เจ็ด ชั้น ชั้น หนึ่ง เป็นหอผู้ป่วยหนักอายุรกรรม และหอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิง ชั้น สอง หอผู้ป่วยศัลยกรรมอุบัติเหตุ ชั้น สาม หอผู้ป่วยคนไข้ศัลยกรรมชาย ชั้น สี่ และชั้น ห้า ศัลยกรรม และศัลยกรรมกระดูกข้อชายหญิง ชั้น หก หอผู้ป่วยตาหูคอจมูก และชั้น เจ็ด หอผู้ป่วยพิเศษเฉพาะทาง จากนั้นทอดพระเนตรอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์พระราชทาน ที่ทรงเป็นประธานในการจัดหาทุนเพื่อจัดซื้อวงเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท และพระราชทานแก่โรงพยาบาล อาทิ เครื่องมือหลักของแผนกผู้ป่วยหนักอายุรกรรม หรือ ไอ ซี ยู ได้แก่เตียงผู้ป่วย เครื่องช่วยหายใจ ชนิดควบคุมด้วยปริมาตร และควบคุมด้วยความดัน เครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพ เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ เครื่องมือ ไอ ซี ยู เด็ก ได้แก่ตู้อบเด็ก เครื่องช่วยหายใจชนิดความถี่สูง และอุปกรณ์ช่วยชีวิตทารกแรกคลอด ชุดเครื่องมือผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังด้วยการผ่าตัดผ่านกล้อง พร้อมชุดถ่ายทอดสัญญาณระบบวิดีทัศน์ ชุดกล้องส่องตรวจรักษาทางเดินอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น ระบบวิดีทัศน์ เครื่องจี้ห้ามเลือดในระบบทางเดินอาหารด้วยอาร์กอน ชุดเครื่องมือผ่าตัดนิ่วในไตด้วยกล้อง และเครื่องดมยาสลบ พร้อมเครื่องช่วยหายใจ และเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจ ทั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการจัดซื้อที่ดินบริเวณด้านหลังโรงพยาบาลจำนวน สิบสอง ไร่ เพื่อให้โรงพยาบาลได้ใช้ประโยชน์ในการพัฒนาศักยภาพการให้บริการต่อไปในอนาคต และการก่อสร้างอาคารที่พักพยาบาลและเจ้าหน้าที่ สำหรับโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ สี่ร้อยสี่สิบ เตียง และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในจังหวัด เปิดให้บริการจริง ห้าร้อยสามสิบห้า เตียง โดยใช้เตียงเสริม มีผู้ไปรับบริการเป็นผู้ป่วยนอก เฉลี่ยวันละ หนึ่งพันหกร้อย ราย และผู้ป่วยใน ห้าร้อย ราย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทอดพระเนตรงานคอนเสิร์ตการกุศล H Better Half Concert วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทอดพระเนตรงานคอนเสิร์ตการกุศล H Better Half Concert ณ โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ เขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร โดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเฝ้ารับเสด็จ งานคอนเสิร์ตการกุศล H Better Half Concert นี้ เครือข่ายคนรักน้องหมาในพระอุปถัมภ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจัดขึ้น ในโอกาสครบ ห้า ปีของเครือข่ายคนรักน้องหมาในพระอุปถัมภ์ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนผู้รักสุนัขและแมว ได้เลี้ยงดูสุนัขและแมวอย่างมีความรับผิดชอบ ทำหมันสัตว์เลี้ยงเมื่อไม่ต้องการ หรือไม่สามารถเลี้ยงดูเพิ่มเติม เพื่อป้องกันปัญหาการนำสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทิ้งที่วัด หรือที่ต่างๆ ให้เป็นสัตว์จรจัดไม่มีคนดูแล และเพื่อรณรงค์ต่อต้านการทารุณสัตว์ โดยมีศิลปินจิตอาสา อาทิ สุชาติชวางกูล นันทิดาแก้วบัวสาย โดมปกรณ์ลำ และติ๊กชีโร่ นำบทเพลงอันไพเราะมาขับร้องในคอนเสิร์ตครั้งนี้ สำหรับรายได้จากการจัดงาน นำสมทบทุนในโครงการทำหมันสัตว์เลี้ยงสัญจร ให้แก่สุนัขและแมวตามชุมชนต่างๆทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่น ตัว โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงขับร้องเพลง How Much Is That Doggy in the Window ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความน่ารักของสุนัขที่เป็นเพื่อนแก้เหงากับคน
เป็นพระกรุณาล้นพ้นเกล้ากระหม่อม นะครับในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้า ขอพระอนุญาตขอบพระทัยนะครับในพระอุปถัมภ์ของ
ในวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเปิดงานการประชุมวิชาการโครงการรู้ทันโรคตับซึ่งศูนย์โรคตับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ร่วมกับชมรมคนรักตับจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการรับรู้เรื่องโรคตับขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่หก โดยในปีนี้เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้เท่าทันโรคตับที่จะช่วยแก้ไขปัญหาภาวะเจ็บป่วยด้วยโรคตับได้ เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักรู้และเข้าใจรู้จักระมัดระวังป้องกันและรักษาตนให้ห่างไกลจากโรคตับอาจจะนำไปสู่การมีสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีของแต่ละคน โดยมีกิจกรรมต่างๆอาทิการแสดงขับร้องเพลงคืนความสุขให้ตับการเสวนาเรื่องชีวิตนี้ยืนอยู่บนเส้นด้ายซึ่งถ่ายทอดประสบการณ์ของผู้ป่วยโรคตับและการบรรยายให้ความรู้เรื่องโรคตับที่สามารถป้องกันและรักษาให้หายขาดได้หากได้รับการตรวจและการวินิจฉัยอย่างทันท่วงทีและถูกต้อง ทั้งนี้ตับถือเป็นอวัยวะที่สำคัญและใหญ่ที่สุดที่เป็นแหล่งสารอาหารต่างๆที่ร่างกายต้องการเช่นอัลบูมินซึ่งเป็นสารที่ช่วยอุ้มน้ำและเกลือแร่เอาไว้ในหลอดเลือด รวมถึงโปรตีนที่ทำให้เลือดแข็งตัวเป็นปกติสร้างน้ำดีที่ช่วยละลายไขมันเป็นแหล่งสะสมทั้งพลังงานสารอาหารและวิตามินทั้งยังทำหน้าที่ทำลายสารพิษต่างๆและช่วยดักจับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ปัจจุบันประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยมีภาวะเจ็บป่วยด้วยโรคตับทั้งตับอักเสบตับแข็งและมะเร็งตับอันถือเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญอย่างหนึ่งของคนไทย เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงสดับพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดกสี่ภาค เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดยานาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร ซึ่งวัดยานาวาพระอารามหลวง และอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชน ได้พร้อมใจการจัดงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกทำนองสี่ภาค เฉลิมพระเกียรติขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี นอกจากนี้เป็นการส่งเสริม สืบสาน รักษาประเพณีการแสดงพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดกให้คงอยู่สืบไป การเทศมหาชาติเป็นประเพณีของไทยมาแต่โบราณกาล คือตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มหาชาติเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเวสสันดร อันเป็นพระชาติสุดท้ายของพระบรมโพธิสัตว์ ก่อนที่จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและทรงออกบวชจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเทศมหาชาตินั้นประกอบด้วยพระคาถาภาษาบาลีจำนวน หนึ่งพัน คาถา ลักษณะการเทศเรียกว่าเทศคาถาพันหรือเทศมหาชาติ สิบสาม กัน ซึ่งการเทศแต่ละกันจะมีท่วงทำนองที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้คนส่วนใหญ่ที่ได้ฟังเทศมหาชาติแล้วจะมีจิตใจอ่อนโยน มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ยินดีในการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ตามพระจริยวัตรของพระเวสสันดร นั่นคือสามารถทำให้เห็นให้ละความเห็นแก่ตัว หรือละความยึดมั่นถือมั่น ว่านั่นเรา นั่นของเรา ค่อยๆเบาบางลง จนกระทั่งหมดสิ้นไปในที่สุด
นายภัที ธีรโชติชยานานิช สันติ นางแบนด้า ซาลิม นางสุรีตุ้ยภาวกุล
หมุนเลยครับหมุนเลย ไหวไหมครับหมุนเลยครับ
นางธัญพร คงเจริญ
เปลี่ยนนามสกุลไปเลยครับ
นายศักดา สันตะธาดา
วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม จัดงานบำเพ็ญกุศลเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ สี่ ในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ สองร้อยสิบเอ็ด ปี วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ณพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร มีการจัดงานบำเพ็ญกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ ในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ สองร้อยสิบเอ็ด ปี วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด มีพระธรรมไตรโลกาจารย์ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นประธานในพิธี พระมหาเอกชัยสุชโย วัดราชบำรุง แสดงพระธรรมเทศนาเฉลิมพระเกียรติหนึ่งกัน โดยมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ การเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ซึ่งเป็นอารามหลวงชั้นเอกที่รัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เป็นพระอารามหลวงของพระมหากษัตริย์ ตามโบราณราชประเพณี นอกจากนี้มีการมอบทุนการศึกษาระดับอุดมศึกษาจำนวน สาม ทุน ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้นการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ